เสียนเสียนเสียนเทียนสายยานตุภวังสยามังคลาสายยามพลทานดินเทียง วันนี้เป็นวันดีวันดีที่สุพรรณลึกถึกหน่วยสืบว่ามังหามุงคุณยังมี เจ้าพญาผู้มีบุญองค์เนืองนะ สารเด็ดมาจากเมืองมันคำทองเมืองงานสาวแหวงจองสันทานที่ตั้งบ้านเพื่อปลูกสั่งให้อยู่ซุ่มอยู่เย็นความเป็นเคนนะ เขียนขวางจังให้บ่มีพอจึงได้ตั้งก่อปุนแปลงไปพระเมตไตรโพธินเจ้าว่า ดีบอนนี้แต่ก่อนกี่พระเจ้าสร้างโพธินสมภารพระเจ้าพระแพ้พวกกูพญามารผู้สร้างโหดบอนนี้บอนพระเจ้าโพธิสัตว์นี้ก่อนบอนนางธรณีเอาคำมา ปลูกไว้พางแก้วแก่นไทยวายุนสวัสดี เมื่อนพันปีก็บ่มีโพยภัยมานตองบัดนี้เจ้าสีน้ำอยู่ห้องแก้วกองเงินคำเขาสีนำเอาแก้วแหวนมาให้ กับทางคอยสวงใส่ดูลังได้มาสิได้มีสร้างดาลินที่องอาจกับทั้งพวกหมู่ยาน เสียได้แต่งของฝากมังหากับทั้งภรรยาอันงามหนุ่มน้อยนานเสื่อนซอยโสภา บ้านนี้จากได้พันลานาแต่นเดิมดาเข้าจัดเจงเข้าหาไม่ปูเขื่อนมีใจเพี้ยนทั้งเยือนอยากแต่งทงหมากทั้งนำบางทิ้ง ขวางเคียงหาขวัญคมแหลมมีดพาแล้วจึงแบกเข้าป่าดันทงกระดงดอนเดินโคจรมือแรงมือเศร้าวันคำเจ้า สวนแล้วเต้ามาบางพองกินสุราแก้มลาแก้มเขาตื่นมือเศร้าง่ายแล้วจิงไปจวงใจเข้าลงเล่าหาซอกไปผู้พอรำปอนตัวรับตัวปอดดีไม่มีเสียเอาเป็นเสาเอกแล้วจิงแบกขวัญใส่ฟันลงนะฮะ ตัดไปปวงลำดีสะอาดนี่แม่นธรรมศาสตร์ไม่คำไม่คูนฝันลำลุนเสาขวัญเป็นครูที่เกิดอยู่ ฝ่ายข้างตีนดอนเดียวเบื้องงามซ้อนลอน เย็นแป้งผูกไว้ ตัดเอาได้มาถากเป็นเสาไปหาเอาบ่หยุดบ่ย่อนเด็กเฮฮอน เขาป่าดงนาลายเวลาปีนเดือนติดตอนได้พำมือหลายพำมือตวนเจ้าอ่อนแห้งยามแรงเขายามง่ายป่าเป่า มือเสียบมือปั๊มไป สืบไปปีเดือนใดหวานยามเขาป่าแดดแหงหอนลมไม่คอยเพียนปีนเดือนเขา หกมาขามลวงฝนลังย่อยหำนานซุ้มเย็นบ่อละบวนแล้วฟันเหือนหลังใหญ่ บ้านนี้ข้าจากแต่งขันดอกไม้เสินเจ้าเข้าสู่เฮือน เข้าฟันตุกต่อเจ้าอย่าได้หักเมื่อเมืองเหนือเข้าฟันตุกเคือเจ้าอย่าได้หักเมื่อเมืองนาง เขาฟันตุกฝากเจ้าอย่าได้เศร้าเสียสูญให้เจ้ามาคำมาคูนหุงเฮืองเพียงอาจให้เจ้ามาสัมผัส ยวนสมอยู่เย็นความเข็นขวางอย่างให้ได้ความเจ็บไข้ก่อนอย่างให้มีว่ามาเย่ควาน ควันเสาทวนอยู่ป่ายามแฝก ก็ให้มาสามมือในวันนี้ควันเสาแหกอยู่ ป่าดอนแค่ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ควันสาวเจ อยู่ดอยโยนทำกองให้มา สามือนี้วันนี้ควันสาวคำอยู่ปางไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควันปานลมโยนดงสางหนาว ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควันคือข้าวก็ให้ห้องเฮียกันมา ว่ามาเยอะควันโอ้ มมาพันล้านยานสาให้เจ้าตั้งนาคำเล่าร้อนเล่ามาเยอะให้เจ้ามาจำเลื่อนหุ่งเฮืองเฮือนกวงยานใดตกได้ห่วงอยู่สวัสดี ย่อเฮือนคู่ให้ได้เป็นเฮือนลาดย่อพันศาสตร์ให้ได้เป็นยอดถาจอมสูงเฮือนหงคำเป็นโลดแก้วโยกเกินแดวยุนสวัสดียกเสาเนือง ให้ได้ควานมาให้ได้งัวแม่ลายยกเสาสองให้ได้ควายเขายองยกเสาสาม ให้ได้ของเก้ากำยกเสาสี่ ขึ้นให้ได้คำเก้าหมื่นยกเสาห้า ให้ได้ เล่าเขาหมื่นมาเยียยกเสาหง ให้ได้เมียผู้งามงามมานอนเทียมข้าง ยกเสาจิตให้ได้ลุงจางมันแต่ง ผาแรงผาง่ายโยงเสาเป็นเขื่อนให้ได้สายพูนดิมพวงงามมันใหญ่แจกเหล่าแรงของควรคอยได้มาม้วนหัวควาย เต็มคอกสร้างมางอกเนืองนั้นนะเงินคำกองพ่อแบกเสาคำอย่าได้แต่งเสาเหตุก่อนอย่าได้เสสวนเสาควรให้เจ้ามัน แก่นให้เจ้ามัน ป่านแทนแดงแดงให้เจ้าแข็งป่านแทนหินลาดให้เจ้ามันปันเลี่ยมอาจเสาสามเห็น จำเลื่อนเป็นอาจกวงห้องหนึ่งเอมอาจไว้แต่งบวนห้างเทียมคาง เทียมทางกลางให้มีสามบ้องแก้วนางอาบแล้วโยนสามวัสดี เสาข้ามให้เป็นแก่น ผู้หอมสัวพันวันเสาควรให้เป็นแก่นจะน้อมส่วนแสนเมื่อเพิ่นมันเสือ ให้เจ้าได้จำนายยามเมื่อใจให้เจ้าได้ของดีให้เจ้าหุ่งเฮืองสี ปูนปันห้อง ห้องดุมไว้ผูกสร้างสรรใหญ่งายาวห้องหนึ่งไว้ ให้ลูกเคยลูกสาวเขามาอยู่สวงใส่ห้องหนึ่งไว้ให้ลูกชาย ลูกสามไผ่แสนสามมาแยงลูกชายลูกสาวแพงเครื่องคำพันหอยหลอนว่าได้ลูกเคยลูกไผ่น้อยน้อย มาสู่สมใจผู้ดีห้องหนึ่งไว้ทานสั่งขันเจ้ามาเทศนานสอนห้องหนึ่ง ใบบูชาเนึกถึงคุณแก้วห้องหนึ่งไว้ ทาบิดามารดาพ่อแม่ห้องหนึ่งไว้ให้เท่าแก่ มาสุมนุ่มห้องหนึ่งไว้ทาคุณทางไกล มาเฝ้าห้องหนึ่ง ไหว้ทาลูกเต้าแล่นลานเล่นห้องหนึ่งไว้เก็บคำหอยห้องหนึ่งไว้แอมสวมน้อย ให้ลูกสาวเขาอยู่นอนบ้านนี้คอยจักเสินเอาควันเจ้าเฮือนให้มันอยู่ เสินเอาควันลูกเต้าให้มาเข้าสูง ว่ามา เยอะกว่านั้น ควันเจ้าไป ฟานไม่เศร้าท วนเศร้าอยู่ป่าหญ้าแฝกควันเจ้าไป ฟานไม่เศร้าเหกอยู่ป่าน้ำหันคอยมาเสมอนี้ วันนี้ควันเจ้าไปฟัน เสาควันอาบน้ำควันเจ้าไปฟานไม่เสาขามเมาแดดเสสวนก็ให้มาสามือเนวันเน ควรเจ้าไปฟันไม่สายยัวเสาอยู่ห่มหลอดควรเจ้าไปฟันไม่กอบทอดเสาอยู่กลางดงฮะ ก็ให้มาสา มือนี้วันนี้ควันเจ้าไปตัดตวงตัดก้อนเสาอยู่โคคอยคอย ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควันเจ้าขึ้นไปโคกสูงสูง ควรเจ้าไปโค้งคอยบ่อยข้ามไม่เต่ามา ว่ามาเยอะควร ยมาพาลันยาสัง เสือนทั้งควันอ่อนลายกุมมาลาเข้ามาสู่เสือนเอาควันหมู่เจ้าให้มาเข้ารอกสู่หง ให้จะมาทงเฮือนซานบ้านไม่ขันจะมาเอาแล้ว ความทุกข์อย่าใกล้ความไข่ อย่าให้มีทุกตนทุกคนกองคานเทิน ยะถาวาริวโหปุโร สัพพการัง นาคิยตุอุอะมุมะมุนมาปสิทธิอนุภาเวนะปสิทธินางทินัง ทิมังคารังสทาโสทิพระวันตุเต